เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Hunting Zombie กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้เกมได้ทำการอัปเดตครั้งแรกแล้วนั่นเองนะครับผมเกมได้ทำการอัปเดตแล้วผมบอกเลยว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกมากมายนั่นเองนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็เช่นเคยนะครับก็ฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเราไปดูสรุปกันเลยดีกว่าครับทุกคนอ่ะก็มานะครับผมกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นตัวหลักของการอัปเดตนี้เลยนะครับก็คือ weapon นะครับเป็นอาวุธใหม่นั่นเองซึ่งผมบอกเลยว่าอาวุธนี้นะครับ โคตรโกงนี่ก็คือดาบนะครับผมที่มีชื่อว่า Great Sword นั่นเองนะครับเป็นระดับ mythic นะครับสามารถมีโอกาสได้ใน 4% นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็น lucky นะครับผมถ้าเป็นแบบ lucky ก็จะมีโอกาสออก 10% นั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคซึ่งผมบอกเลยว่าความสามารถของดาบนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเกมแล้วกันขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่า อัปเดตนี้มันเป็นอัปเดตที่เล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับโอเค แต่ก่อนที่เราจะไปว่ากันด้วยเรื่องของดาบเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างอื่นก่อนนะครับทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างก็อย่างต่อมานะครับผมก็จะเป็นโค้ดนั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งตอนที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปเนี่ยโค้ดก็ ผมคิดว่าน่าจะยังใช้ได้อยู่อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าโค้ดมันใช้ได้นานหรือเปล่านะเพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมปล่อยคลิปไปเนี่ยโค้ดอันเก่าก็ได้ถูกลบออกหมดเลยนะครับก็คือหมดอายุหมดเลยนะครับตอนที่ผมลงคลิปไปนะครับถ้าใครแบบไปดูคลิปเก่าของผมนะที่ผมลงไปเมื่อไม่กี่วันนะครับผม ก็โดนลบไปแล้วนะครับผมเพราะโค้ดมันหมดอายุนะครับซึ่งสำหรับโค้ดใหม่นะครับผมก็เหมือนเดิมจะอยู่ในใต้ล่างคลิปนี้ทุกคนก็สามารถก๊อปแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมเป็นการปรับเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับมันสัตว์เลี้ยงยังไม่มีเพิ่มนะครับแต่ว่าเราจะได้ตังคืนมาประมาณ เท่าไหร่อ่ะประมาณ 30% นะครับเราจะได้ตังคืนมา 30% นะครับจาก 50% เพราะว่ามันได้ตังเยอะเกินนะครับ มันก็เลยแบบถูกปรับลดลงมานั่นเองนะครับผม ก็สมมุติว่าผมสุ่ม 20,000 ผมก็จะได้กลับมา 6,000 อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ weapon เนี่ยมันก็มีแค่อย่างเดียวนะทุกคนมีเพิ่มมาแค่ weapon อย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่เพิ่มมาแค่ Great Sword อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ perk ก็ยังไม่มีอะไรนะครับทุกคนนี่ perk ยังเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือแวมไพร์ถูก buff นั่นเองนะครับ perk ของแวมไพร์นะครับถูก buff ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิวแวมไพร์กันอีกรอบนั่นเองนะฮะยังไม่เคยรีวิวด้วยซ้ำโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนนี้กันดีกว่านะครับว่าแวมไพร์มันดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผม แต่อันนี้ผมขอเสริมไปนิดนึงแล้วกันนะครับผมคือตอนเนี้ยที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับมีคนบอกว่าไอ้ perk อันเนี้ยนะครับ perk critical เนี่ยมันดีกว่ามันดีมากๆซึ่งผมก็ลองมาแล้วมันดีจริงๆนะครับก็ผมอยากจะแนะนำให้ เก็บ critical นะครับผมใครสุ่มได้ critical นะณตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า critical เนี่ยดีมากๆเพราะว่ามันกดปุ๊บมันสามารถแบบกดใช้ต่อได้เลยจริงๆเพราะว่าถ้าแบบ ซอมบี้มาแบบ ไม่ขาดสายเนี่ยมารัวๆเนี่ยผมบอกเลยว่า critical เป็น buff ที่สามารถกดใช้ได้รัวๆแน่นอนนั่นเองนะครับณที่นี้นะครับผมจะมาพูดถึงแวมไพร์เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแวมไพร์ในอัปเดตนี้จะดีกว่า critical ได้หรือไม่นะครับผมส่วนตัวยังไม่ได้ดู skill ของแวมไพร์นะครับยังไม่ได้ดูว่าแวมไพร์มันดีขึ้นขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะฮะแล้วก็อีกนิดนึงนะครับกลับมาที่ weapon นะครับสำหรับ skill ของคาตานะนะครับ skill ที่ 1 เห็นเขาบอกว่ามันปรับให้ damage มันแรงขึ้นนะทุกคนสำหรับ skill ที่แบบมันรวบมอนนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็สำหรับหน้าของ item นะครับก็จะมีเพิ่มมาแล้วนะครับนี่มีเพิ่มมาแล้วก็จะเป็นการบอกข้อมูลนะครับในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับในกระเป๋าผมเนี่ยมีตังค์อยู่ 17,000นะครับมี lucky มีสุ่ม spin มีกี่อันเนี่ยมีบอกหมดเลย อ่ะแล้วก็สำหรับส่วนตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มนะครับผมสายยายังเหมือนปกติก็สำหรับหน้าล็อบบี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมทำไมอัปเดตนี้ถึงเล่นง่ายเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วยการที่ผมจะกด Nightmare Show เลยผมกด Nightmare Show ทุกคนเลยว่ามันเล่นง่ายขึ้นจริงๆสำหรับ map ก็มี2 map เหมือนเดิมนะครับ map ยังไม่ได้มีเพิ่มนะผมจะใช้เป็น School แล้วกันนะครับแล้วก็ Nightmare และในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการหาทางด้านของ trait reroll ด้วยนะครับผมได้ข้อมูลมาแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับทุกคนเอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นระดับ Nightmare นะครับต้องบอกก่อนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า Nightmare มันเล่นง่ายขนาดไหนซึ่งผมบอกเลยว่าอัปเดตเนี้ยที่ผมให้เป็นอัปเดตที่ดีที่สุดทางด้านของตัวระเบิดเว้ยทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าทำไมถึงยกให้เป็นอัปเดตที่ดีเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รำคาญตัวระเบิดมาก แล้วนะตอนนี้ถามว่าทำไมถึงตัวระเบิดถึงดีอ่ะเดี๋ยวดูนี่ดูดิ เห็นไหมตัวระเบิดนะครับผมมันระเบิดนะแต่ว่าเราจะไม่โดนกอดแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือตัวระเบิดมันจะ ถ้าอยู่ใกล้เราเนี่ยมันจะระเบิดเลยนะครับมันจะระเบิดก็คือระเบิด คล้ายๆ creeper อ่ะมันคล้ายๆ creeper ถ้าเราแบบอยู่ใกล้ๆมันก็จะระเบิดแต่มันจะไม่กอดเราแล้วนะมันจะไม่มีทางกอดเราได้อีกแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าตัวระเบิดเนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ผมยกให้แม่งเป็นตัวขัดผมแม่งโคตรดีอ่ะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ถือว่า buff ต้องเรียกว่า nerf ตัวระเบิดไปโคตรเยอะนะครับผมทีนี้ผมมารีวิวทางด้านของ ดาบของ Great Sword กันดีกว่า นะครับมาสำหรับ Great Sword นะครับถ้าตีปกติก็โกงแล้วอ่ะโกงยังไงมาดู ทุกคนดู ดู โอ้อันนี้คือท่าตีปกตินะครับเรียกได้ว่าเป็น Full AOE ขนาดย่อมๆได้เลยนะทุกคน ดูดิ ดูดิ ดูดิโอ้ โหโอ้โห โอ้โห ดูแล้วกันนะครับว่ามันโกงขนาดไหนนะ นี่นะครับเป็น skill ตีปกตินะครับ แต่ damage มันอาจจะไม่ได้แรงสู้คาตานะนะครับถ้าเทียบกับคาตานะกับไอ้ Great Sword เนี่ยไอ้ทางด้านของ Great Sword จะ damage เบากว่านะครับ แต่เรื่อง skill เรื่องอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า Great Sword เล่นง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่า Great Sword จริงๆแนะนำ Great Sword เลยจริงๆคือแบบดีมาก อ่ะนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันที่ skill กันดีกว่านะครับ skill Z นะฮะ นี่ครับผมเป็นการ ตูม เป็นการหมุนหมุนนะครับผมเป็นการฟันแบบหมุนหมุนนะแล้วก็จะกระโดดตีเป็นท่าปิดฉากตอนสุดท้ายผมจะกด skill Z อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะทุกคน อ่ะ skill Z อีกรอบนะฮะ ป๊าบดูเป็นการหมุนแล้วก็ปึ้ง เป็นการแบบกระโดดตีนะครับผมในช็อตสุดท้ายอ่ะต่อไปดู skill X นะครับผม skill X ปั้มปั้มนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ skill ตีนั่นเองนะทุกคนแต่มันจะเป็นการปาดแบบ Full AOE แบบรอบๆตัวเราอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill 3กันต่อเลยดีกว่าทุกคนสำหรับ skill 3ก็จะเป็น skill ที่ ดีเหมือนกันกดนะปั๊บ นี่ครับผมจะเป็นการคำรามแล้วเราก็จะทำให้ซอมบี้ติด stun นะครับโอเคเดี๋ยวผมลากมาเอาออกมาก่อน skill Z ป้อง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  ปุ๊บ skill X ต่อปังปัง โอ้โห โคตรมันนะทุกคน แล้วผมขอบอกเสริมไปนิดนึงนะทุกคนสำหรับเลือดที่มัน drop จากซอมบี้มันได้เลือดเพิ่มที่เยอะขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน ก็เรียกว่ายังไงมันปรับให้แบบมันเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill ของแวมไพร์กันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะไป ปังปัง skill ของ แวมไพร์มันก็ มันไม่ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะว่า critical หรือว่า มันเป็น skill ของมันเองอ่ะมันมี skill มันมี skill เหมือนไอตัว critical เลยอ๋อแล้วผมลืมไปเลยสำหรับ skill ulti ของไอตัว Great Sword นะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill ulti กันหน่อยดีกว่านะครับกดไปเลย นี่ครับ นี่นะครับ ปึ๊บเป็นการตั้งท่าสู้นี่แล้วก็ไฟลุกขึ้นมานะครับโคตรเท่ damage พี่ชายก็โคตรโหดนะครับผมแล้วก็ได้ มันได้ทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น buff ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ buff มาแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ้ยแต่นะผมลืมบอกหรือเปล่าว่า skill 3ก็ได้ buff นี่ skill 3ก็ได้ buff นะครับ เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้ buff เนี่ยมันคืออะไรน่าจะเป็น buff ตีเร็วมั้งนะฮะ อ๋อแล้วก็ลืมไปเลยนะครับสำหรับทางด้านของไอ้ตัวที่มันแบบตีไกลๆเนี่ยอย่างไอ้พวกตัวลูกบาสเนี่ยมันจะไม่ล็อกเป้าเราแล้วนะเพราะว่าทางด้านของแอดมินเขาได้ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ มันก็กากระดับหนึ่งแล้วอะนะฮะนี่ เรียกได้ว่ากระจอกลงไปหลายตัวเลยนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับจริง โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาคุยกันทางด้านของการหาทางด้านของ reroll กันบ้างดีกว่า reroll หายังไงนะครับ ง่ายๆเลยตัวละครที่ผมได้บอกไปตอนที่ผมแนะนำให้เล่นตอนที่ผมแนะนำให้เล่นคลิปที่แล้วอ่ะ ซึ่งผมบอกว่าไอ้บอสตัวใหญ่อ่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องฆ่ามันใช่ไหมตอนนี้จำเป็นแล้วครับ ทุกคนต้องฆ่ามันเพราะว่าเราสามารถหา reroll ได้จากตรงมันนั่นแหละนะฮะจะมีโอกาส drop นั่นเอง นี่ ไป ไปก่อน แต่บอสใน Nightmare มันตีแรงมาก นะครับทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมพูดมั่วมากนะครับโอเคก็สำหรับแวมไพร์นะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามันดีขึ้นนะครับมันน่าจะแบบดูดเลือดน่าจะดูดเลือดแรงขึ้นน่าจะแบบทำให้เราแบบตีแรงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของ perk แล้วก็สำหรับของ weapon นะครับของ Great Sword นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนตัวผมคิดว่าโหแม่งเก่งมากเลยนะทุกคนก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าทุกคนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม